ส่วนที่ภาคตะวันออกค่ะเราจะพาไปดูบรรยากาศสงกรานต์ไนท์หรือว่าสงกรานต์กลางคืนบนถนนข้าวทิพย์ในจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นประเพณีที่จัดเป็นแห่งแรกในประเทศไทยเริ่มขึ้นแล้วอย่างคึกคักค่ะโดยเฉพาะบนถนนสายท่าแฉลบและเส้นทางโดยรอบทะเลสาบสวนสาธารณะสมเด็จเจ้าพระพระเจ้าตากสินมหาราชเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะโดยนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะร่วมกับภาคส่วนราชการได้ไปร่วมพิธีเปิดงานสงกรานต์ถนนข้าวทิพย์ภายใต้ชื่ออาบน้ำพระจันทร์สงกรานต์ราตรีวิถีจันทร์เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศนับหมื่นคนทั้งในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานและเล่นสาดน้ำกันตั้งแต่ช่วงเย็นค่ะส่วนใหญ่ยังนิยมนำถังน้ำขนาดใหญ่ขึ้นรถกระบะขับเล่นน้ำสงกรานต์วนรอบสวนสาธารณะจนทำให้การจราจรวันนี้ค่อนข้างติดขัดเลยนะคะ ขณะที่วัยรุ่นหนุ่มสาวนิยมที่จะขี่รถจักรยานยนต์และเดินปะแป้งบนถนนข้าวทิพย์โดยจากการที่ทีมข่าวสังเกตพบว่าสาววัยรุ่นและก็เยาวชนที่มาเล่นสาดน้ำสงกรานต์ปีนี้เริ่มเข้ามาเล่นสาดน้ำตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาโดยมีการแต่งกายเข้ากับเทศกาลนี่ค่ะเป็นเสื้อลายดอกแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดตั้งกองอำนวยการรักษาความเรียบร้อยบริเวณใจกลางถนนข้าวทิพย์เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและยังคุมเข้มกฎเหล็กห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาดื่มในบริเวณงานด้วย ส่วนทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรีได้ตั้งจุดโดยรอบบริเวณงานเพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทั้งทางบกและทางน้ำผ่านทะเลสาบทุ่งนาเชยเนื่องจากว่าเส้นทางเข้ามายังโรงพยาบาลพระปกเกล้ามีการเล่นสาดน้ำและทำให้การจราจรหนาแน่นค่ะขณะที่ทางโรงพยาบาลได้มีการเปิดเส้นทางฉุกเฉินทางประตูหลังโรงพยาบาลเพื่อเตรียมรองรับอุบัติเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย สำหรับประเพณีการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ไนท์บนถนนข้าวทิพย์ของจังหวัดจันทบุรีในปีนี้คาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวหลายหมื่นคนหรืออาจจะทะลุ หนึ่งแสน คนมาร่วมงานค่ะเนื่องจากในปีนี้จะจัดให้มีการเล่นสาดน้ำสงกรานต์กลางคืนเพิ่มอีกหนึ่งวันก็คือในคืนวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างต่อเนื่องนะคะ